เราจากโรงแรมเดินมาสถานีนะฮะแล้วก็มามาขึ้นรถไฟ ขบวนนี้เพื่อที่จะไปเปลี่ยนรถที่ ซื่อเจี้ยซื่อเจี้ยนี่อันนี้ไปเปลี่ยนเบอร์สองนะฮะเขาบอกแนะนำให้เราไปเปลี่ยนเบอร์สอง นี่มีสถานีเปลี่ยนเยอะเลย ตอนนี้รถไฟที่เมืองจีนนะ คนอายุหกสิบแล้วเขาให้ขึ้นฟรี แล้วก็พอรถไฟเคลื่อนเขาก็จะบอกว่า
下一站车公庙，
อีก
乘客可换乘一号线、
สถานีนีน่าชื่ออะไร
七号线或九号线。
สามารถต่อรถไฟได้เบอร์อะไรมั่ง
列车运行方向，左侧的车门将会打开，
เขาจะขึ้นทีสามสถานีเลยไม่ใช่
请小心列车与站台之间的空隙。
สถานีเพื่อให้เราเตรียมตัว
下一站车公庙，乘客可换乘一号线、七号线或九号线。
ตู้หนึ่งนี่มีมีสิบประตูนะ มีประตูหน้าประตูซ้ายมีประตูซ้ายประตูขวา มีทั้งหมดสิบประตูข้างละห้าประตู รถไฟใต้ดินของที่นี่เขาจะมี ว่าตอนนี้คุณอยู่ตู้ที่สี่ แล้วพอคุณออกจากตู้ตู้ที่สี่เนี่ยคุณควรจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปไปบันได ไปขึ้นบันไดหรือขึ้นลิฟต์หรือว่าขึ้นบันไดเลื่อนทั้งขึ้นทั้งลงเขาจะบอกเลยชัดเจนตอนนี้คุณอยู่ตู้ที่สี่ หลังจากนั้น แล้วก็พอรถไฟเคลื่อนเขาก็จะบอกว่า
下一站车公庙，
อีก
乘客可换乘一号线、
สถานี นีน่าชื่ออะไร
七号线或九号线。
สามารถต่อรถไฟได้เบอร์อะไรมั่ง
列车运行方向，左侧的车门将会打开，
เขาจะขึ้นทีสามสถานีเลยไม่ใช่
请小心列车与站台之间的空隙。
สถานีเพื่อให้เราเตรียมตัว
下一站车公庙，乘客可换乘一号线、七号线或九号线。
ตู้หนึ่งนี่มีมีสิบประตูนะ มีประตูหน้าประตูซ้ายมีประตูซ้ายประตูขวา มีทั้งหมดสิบประตูข้างละห้าประตู ออกจากตู้เขาจะมีว่าเออทางนี้เดินไปต่อสายอะไรเบอร์เก้าเบอร์เจ็ดเบอร์หนึ่ง คุณก็ออกตรงนี้แล้ว อันนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์เจ็ดกับเบอร์เก้านี่เขาแยกกันซ้ายกับขวาเราจะขึ้นเบอร์หนึ่งเราก็ ไปทางขวา ไปทางซ้าย เลี้ยวมาทางซ้ายนะเดินไป ออก ออก เอ เจ็ด เอ เอ เบอร์ เอ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆตามทางนะ บางที่จะพื้นจะมีลูกศรชี้เลยว่าไปทางไหน นะฮะ เราอย่าไปงงสับสน เพราะเขาป้ายพวกนี้เขาจะบอกคนที่เพิ่งเดินมาใหม่ เราก็เดินไปเรื่อยๆ นะ พยายามดูว่าเบอร์อ่าเบอร์หนึ่งไปสายไหนอ่ะเราจะขึ้นเบอร์หนึ่งแล้วก็ตรงนี้มันมีลูกศรลงเราก็ลงไปเลย แล้วลงมามันก็จะมีซ้ายมีขวานะเบอร์หนึ่งเราก็ต้องดูว่าปลายทางเราจะไปทางไหน อย่างอันนี้เนี่ย มันจะ เราจะไป เอ่อ Happy Valley นะฮะเราต้องขึ้นฝั่งนี้นะ นี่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 นั่งไปอีกสี่สถานี Window นั่งไปอีกสี่สถานีนะ คือเราจะไปทางนี้เห็นไหมแต่ที่นี่เราดูไม่ละเอียดเราต้องลงสถานีนี้ Window of the World เพื่อที่จะไปสถานี Happy Valley อาจจะไปสวนสนุก Happy Valley เราต้องขึ้นทางนี้ เราจะตอนนี้เราเราขึ้นจากสถานีนี้ใช่ไหม เราก็หนึ่งสองสามสี่อีกสี่สถานีเราก็ลง แล้วก็เดินไปเราตอนนี้เราอยู่ตู้สองแล้วมันจะขึ้นตู้สองเลยว่าพอคุณออกจากตู้สองแล้วคุณต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพื่อจะไปขึ้นบันไดนะ วันนี้นะ ผมจะมารีวิววิธีการขึ้นรถไฟใต้ดินของเซินเจิ้นนะ เราอายุหกสิบปีขึ้นไปนะขึ้นฟรีนะโดยโชว์พาสปอร์ตเนี่ย กับพนักงานก็จะเปิดประตูให้เราเข้าเลยนะฮะ เอ่อผมจะเอาหลายๆวันที่ผม อยู่เซินเจิ้นห้าหกวันเนี่ย แต่ตัดเฉพาะตอนที่ผมขึ้นรถไฟใต้ดินเนี่ย มามาให้รู้ว่ามันมีสายอะไรทั้งหมดยี่สิบกว่าสายนะถ้าว่างๆเพื่อนๆจองตั๋วเครื่องบินดู มาสามารถมาเที่ยวเซินเจิ้นได้โดยประหยัดค่าเดินทางในตัวเมืองนะ ไม่ต้องเสียเงินนะ ดูรถไฟเขาทันสมัยขนาดไหนนะ มีป้ายมีไฟมีอะไรนั่งฟรีนะ ทันสมัยมากหน้าจอหน้าเจอว่าถึงสถานีไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเราขึ้นมาแล้วเราก็จะมาดูต้องมาดูว่าเราจะไปไหนไปให้ตรงจุดที่เราจะไปนะฮะ ไอเราจะไป Window of the World เนี่ยนะฮะมันมีสองจุดคือสองกับ หนึ่งมันมีหนึ่งคือไปขึ้นรถเมล์ไอ้ขึ้นรถบัส หรือ อันนี้ออกประตู C ก็ได้ A ก็ได้ C ก็ได้ออกได้หมดแล้วแต่เราจะออก นะ เราก็ออกตามทางนี้แหละถ้าจะไปห้องน้ำก็ไปประตู C อันนี้คือ คือแผนที่ทั้ง รถไฟใต้ใต้ดินทั้งหมดนะ ยี่สิบกว่าสายเนี่ย ในเมืองเซินเจิ้น บอก อันนี้ก็ J กับ A ทางออก J กับ A ทางนี้ก็ทางออก A กับ J ก็เลยงงว่าตกลงจะให้ออกทางไหนไม่เป็นไรเราก็เดินไปมั่วไปเรื่อย ก็คือว่าเราใช้บัตรคนแก่นะฮะ เราก็ต้องไปหาช่องที่สามารถ ออกออกไปได้โดยมีคนมีพนักงานเปิดประตูให้เราออกเพราะเราไม่ได้ซื้อตั๋ว เราก็เดินไปเรื่อยฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาประตูออกทางไหน ว่าจะจะออกได้นะฮะโอ้ยเยาชูชี่อ่ะ อ๋อเขา แนะพนักงานแนะนำให้เดินไปฝั่งตรงข้าม ถึงจะมีคนเปิดประตูให้ อ่านี่ไงพนักงานเปิดประตูอยู่นี่นะฮะ เราเพียงแต่โชว์พาสปอร์ตว่าเราอายุเกิน เกินหกสิบแล้วตอนนี้เราก็ออกมาแล้วเราก็หาทางออกว่าเราจะขึ้นตรงประตูไหน แนะนำว่าเวลาขึ้นรถไฟใต้ดินนะฮะไม่ควร เอาสัมภาระเยอะเพราะว่าเขาจะมีสแกนทุกสถานีเลยก่อนเข้าสถานีรถไฟ ถ้าเราเอาสัมภาระเยอะเราก็ต้องให้เขาสแกนถ้าเรามาแต่ตัวมันก็มันก็สบายหน่อย นี่ครับ พอเราออกประตู เอ สอง นะมันก็ออกมาเนี่ยฮะเขาก็เขียนเลยมีป้าย Happy Valley นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่งานต่อ อันนี้นะพอดึกๆเขาเปิดทิ้งไว้เลย ให้แล้วก็ชี้ให้ไปเดินออกเองเลยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่